อ่านแล้วเหรอ ไม่เห็นมีใครเตือนอะไรเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สู่รายการบ่นเก่งครับ ผมเก่งมานั่งบ่น พอดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมขี้เกียจนับวันว่าคลิปมันลงเมื่อไหร่ 28 มีนาคมนะครับ ได้เป็นวันที่จารึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ กับ ภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจากไทยโดยตรง นั่นก็คือแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับ ในหลายจังหวัดทางโซนตั้งแต่กลางถึงเหนือไหมเท่าที่ผม เข้าใจเองนะ เพราะว่า ตัวของรอยเลื่อนที่มันมีการเคลื่อนน่ะ รอยเลื่อนสกายเขาว่าอย่างนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อแผ่นหรือว่า เป็นรูปแบบการเลื่อน อันนี้ไม่ได้หามาขออภัยนะ อันนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันมีจุดกำเนิดจุดศูนย์กลาง แรงสั่นสะเทือนนะมาจากเมียนมานะครับ ซึ่งเมียนมาก็จะอยู่ทางเหนือเหนือ แล้วก็ถ้ามองไปในแผนที่โลกอ่ะ เมียนมาจะอยู่แบบซ้ายๆหน่อย แล้วก็เหนือเหนือ เหนือเหนือซ้ายๆนะครับ ก็ทำให้พอมันมีแรงสั่นสะเทือนจากตรงนั้น มันก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนลงมานะครับ ก็จะเป็นแบบพวกจำพวกภาคเหนืออีสานอาจจะโดนอยู่บ้าง ลงมาถึงตะวันออกตะวันตก ฮะช่วงข้างๆ แล้วก็กรุงเทพก็โดนนะครับ เท่าที่ผมลองเช็คจากเพื่อนใน Facebook ที่เขาจะว่าเวลามีภัยครับมันจะมีเหมือนบอกใช่ไหม คุณปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เจอนะว่าเพื่อนใน Facebook โพสต์ว่าตัวเองปลอดภัยดีโดยฟีเจอร์ของ Facebook เองนะซึ่งมันมีตั้งนานแล้วด้วยนะครับ นั่นแหละ พอเช็คจากเพื่อนดูแล้วว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันไม่ค่อยเกินกรุงเทพน่าจะอยู่สุดแค่นครปฐมอะไรประมาณแถวนั้นแหละเพราะว่าที่ราชบุรีก็เพื่อนราชบุรีบอกว่าไม่เจอไม่ได้รู้สึกถึงแผ่นดินไหวอะไรนะครับ ก็แผ่นดินไหวมาจาก ทางเมียนมาเนาะก็ใกล้ๆกับชายแดนไทย มันเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ 8.2 หรือ 7.5 ผมไม่แน่ใจว่าเลขไหนคือเลขตั้งต้นจากทางนู้น ว่ามันเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็จะได้ยิน2เลข แต่ว่า ไม่ว่าจะเลขเท่าไหร่ แต่มันมาถึงกรุงเทพเยอะอยู่เหมือนกัน คือมันทำให้ตึกสั่นอย่างแบบรู้สึกได้ชัดเจนนะครับ รวมถึงทำให้ตึกถล่มได้ด้วยนะครับแต่ว่า ทางกรุงเทพถล่มอยู่ตึกเดียวปะที่เห็นว่าจะมีล้มก็จะมีเครนอะเครนอาจจะ มีสัก 2-3 ที่อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเป็นตึกก็จะเป็นตึกเดียวนะครับตรงจตุจักร ก็ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับตึกอื่นถึงไม่ถล่ม มีแค่ตึกนี้ทั้งที่มีตึกร้างตึกยังสร้างตึกอะไรพวกนี้ ก็ยังอยู่นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่า วัสดุไม่ได้คุณภาพหรือไม่อันนี้ไม่รู้นะฮะไม่ได้ไปสืบนะ ก็ <laughs> ส่วนตัวผมนะครับก็อยู่ต่ำลงมาจากจุดนั้นอีกนะก็ อยู่ประจวบก็ ไม่รู้สึกครับวันนั้นก็คือวุ่นวายทั้งวันปวดหัวพอแล้วนะ ปวดหัวกับการคัดแยกผลไม้ ที่บ้านขาย ก็ผลไม้มันออกนะก็คัดแล้วก็แยกขายนะครับก็วุ่นวายทั้งวันกว่าจะรู้เรื่องว่าที่กรุงเทพที่ทางเหนือมีอะไรอ่ะ ก็คือช่วงเย็นและช่วงแบบว่าเริ่มสาเริ่มแบบเริ่มจะขนออกไปขายแล้ว ได้แบบมาเช็คโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างก็เพิ่งรู้ข่าว ก็จริงๆตอนแรกอ่ะที่ได้ยินว่ามีแผ่นดินไหวตัวเองก็ไม่คิดนะว่าเป็นแผ่นดินไหว หรือว่ามีอะไรแบบมีอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นไทยจะมีแผ่นดินไหวเหรอ อ๋อไทยอ่ะไม่มีใช่แต่ว่ามันสะเทือนมาถึง แล้ว เรื่องที่มันเชื่อมโยงต่อจากตรงนั้นมาก็คือ ทำไมถึงไม่มีการ take action อะไรจากทาง หน่วยงานราชการใช่ไหมเพราะว่า เราคาดหวังว่าจะมีการแจ้งเตือนในตอนที่เหตุมัน เกิดแล้วจริงๆถ้ามันเกิดก่อนเกิดได้มันจะดีมากแต่ว่า ในตัวของ แผ่นดินไหวมันคาดการณ์พยากรณ์ได้ยากเนาะเพราะว่า เท่าที่ผมไปลองฟังแบบหลายๆที่ที่เขาแบบว่าสรุปข้อมูลนะครับ เราก็สรุปย่อใจความได้ว่าแผ่นดินไหวยากต่อการพยากรณ์เพราะว่าตัวแผ่นเปลือกโลกเองนะครับ โลกผืนโลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้มันประกอบด้วยหลายแผ่นเปลือกโลกแล้วตัวแผ่นเปลือกโลกมีการขยับอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเพราะถ้าเกิดว่ารุนแรงจะเป็นแผ่นดินไหวถูกปะมันจะมีการขยับอยู่เรื่อยๆขยับซ้ายขยับขวาขยับมุดแทรกอะไรก็ตามแต่ที่แบบ แผ่นดินมันจะสามารถทำกันได้แล้วมันก็จะมีแบบไม่กี่แพทเทิร์นอะที่มันเวลาเกิดขึ้นมันจะทำให้แบบเกิดการสั่นสะเทือนแรงๆอะนะ ก็เรา ได้ไปดูว่าแล้วเขาก็จะส่วนใหญ่จะบอกว่า มันขยับเรื่อยๆในหลักเซนติเมตรทำให้เราไม่รู้สึกแล้วก็มันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นออกมาจากตรงนั้นนะ มันทำให้พยากรณ์ได้ยากเพราะว่าถ้าจะไปมอนิเตอร์ว่าเฮ้ยแผ่นเปลือกโลกขยับขยับแจ้งเตือนแจ้งเตือนเราขยับมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่า มันขยับเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าพอมันขยับรุนแรงอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็เราก็คาดหวังการแจ้งเตือนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ยิ่งที่ว่า ในไทยไม่ใช่จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว แล้วในจุด ผมไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีจุด ตรวจสอบแผ่นดินไหวเยอะแค่ไหนนะ ทำไมถึงไม่ได้มีการ ส่งสัญญาณเตือนด้วยไม่ว่าวิธีใดๆก็ตามนะครับกลายเป็นว่าคนที่รู้ว่ามีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นคือคนที่ประสบเอง กับคนที่ดู โหนกระแสอยู่ในวันนั้นนะครับ ถึงกับขั้น ปิดรายการเลยนะ วันจริงๆวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ดูโหนกระแสเองนั่นแหละนั่นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่รู้ว่ามันมีแผ่นดินไหวในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าเราพอมาดูเหตุการณ์ย้อนหลังอะแบบ ฮ่อ มันหนักอยู่นะเพราะว่ามันแบบไฟข้างบนเขาแบบเขาสั่นสั่นสั่นแรงเลยอะก็เลยแบบ โอ้อันนี้มันหนักแล้วก็แรงจริงๆนะ ก็ หลายๆคนที่ได้เผชิญกับแผ่นดินไหวนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่เราน้ำตาลตกไหมทำไมเราเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่า ทุกคนรู้สึกอยู่ดีก็เหมือนตัวเองมีปัญหาสุขภาพขึ้นมานะ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนั้นเพราะว่าทุกคน เป็นห่วงงานนะครับรักงาน แล้วก็ ใครจะไปคิดว่าประเทศไทยเรามันไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีภูเขาไฟ ที่แบบว่ามันกำลังปะทุหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลก2แผ่นมั้งอันนี้ถ้าคุณไปรีเสิร์ชเอาแล้วได้ข้อมูลมาเพิ่มมาบอกผมได้นะว่าประเทศไทยตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกแผ่นเดียวหรือหลายแผ่น เพราะถ้าเกิดหลายแผ่นนะโอกาสที่เราจะเป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมันก็จะเยอะถูกป่ะ แต่ว่านี่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่เคยเจอเลยนะตั้งแต่ในช่วงชีวิตเรา หรือว่าย้อนกลับไปไกลๆมีข่าวการนำเสนอข่าวก็ไม่เคยบอกว่าแบบ เคยเกิดเหตุครั้งก่อนล่าสุดเท่าไหร่เมื่อไหร่เงี้ย ก็ไม่เจอเลย แล้วผมก็เลยสันนิษฐานว่าเราน่าจะมีแผ่นเปลือกเราประเทศไทยตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลก แค่แผ่นเดียวนะฮะ แล้วนั่นแหละ คือ การอยู่บนแผ่นเปลือกโลกแผ่นเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรอดจากการมีแผ่นดินไหวนะ ทีนี้ เราย้อนกลับไปจากที่เราพูดก็ใช่การแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค แผ่นดินไหวยากกับพยากรณ์ว่ามันจะมาเมื่อไหร่มันไม่เหมือนกับ น้ำท่วมที่เราพอจะดูสภาพอากาศได้ว่าเดี๋ยวฝนจะตกหนักหนักมากๆมีลมพายุมรสุม อะไรซัมติงลมเย็น ลมร้อนความกดอากาศสูงต่ำเอียว ก็ อันนั้นมันจะพอพยากรณ์ได้ว่าโอเคฝนจะเยอะแล้วฝนจะนานพอฝนนาน อาจจะมีพื้นที่ที่เป็นปัญหาเก็บน้ำเยอะเกินน้ำจะท่วมน้ำจะไหลน้ำจะระบายไม่ทัน อะไรอย่างนั้นนะครับ แผ่นดินไหวมีการเคลื่อนไหวของแผ่นดินอยู่เรื่อยๆซึ่งมันยากแต่ว่า พอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะบางที หลายๆคนเขาก็ต้องการการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งผมที่อยู่ประจวบไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะก็ได้รับการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ จากแอป Whoscall แอปที่ไว้ตรวจเช็คเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าอ่ะเวลามีคนโทรมานะครับ ขนส่งโทรมามันก็จะขึ้นอะไรก็ขึ้นอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้ผมกล้ารับมากขึ้นนะฮะ นั่นแหละครับ Whoscall เขาส่งการแจ้งเตือนของเขาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเขาจะเจ็บระวังมิจฉาชีพมาท่านี้ท่านี้ท่านี้เขาจะส่งการแจ้งเตือนเป็น push notification ขึ้นมาก็เหมือนแบบ โทรโข่งในเกมแล้วก็คือโทรโข่งในแอปเขาอ่ะเขาก็ประกาศออกมานั่นแหละ แต่ว่าโอเคทุกคนอ่ะหวังเรื่องของทางหน่วยงานราชการถูกไหมว่าในการจะแจ้งเตือน เราเคยมีระบบ ไหมไม่เคยแต่เราเคยบอกว่าเราจะมีตอนเหตุการณ์ยิง ต้องขออภัยที่ต้องแบบพูดย้อนกลับไปตอนนั้นแต่ว่าผมว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทยจริงจังกับการจะทำระบบการแจ้งเตือนภัย แบบที่เป็น คุณอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วมันจะส่งการแจ้งเตือน แบบเจาะเป็นพื้นที่อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกชื่อศัพท์สวยหรูภาษาอังกฤษมันว่ายังไงนะแต่นั่นคือคำอธิบายแบบ สั้นๆง่ายๆว่ามันจะเป็นระบบเตือนเมื่อคุณแบบอยู่ในพื้นที่อันตรายอะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆประเทศก็ใช้กับเรื่องของ ภัยพิบัติแบบนี้เหมือนกันเนาะใช่ไหม เราก็เลยแบบเอ๊ะก็ตอนนั้นมันปีไหนอะ ผมว่ามันก็นานพอสมควรนะทำไมระบบนี้มันเสร็จหรือยังหรือว่ามันล่าช้าอะไร ทำไม มันไม่มีการแจ้งเตือนแบบนั้น ผมก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่า พอผมไปนั่งค้นหาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เจอเหมือนกันว่ามันมีนะฟีเจอร์ในโทรศัพท์เองเลยที่แบบว่ามันจะสามารถรับกับอะไรพวกนี้ได้อะมันสามารถเข้าไปเปิดที่ตั้งค่าอันนี้ของ Android นะครับตั้งค่าแล้วก็ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉิน มันจะมี คุณผู้ชมจะเห็นไหม มันจะมีแบบว่าไอ้พวกเนี้ยมี SMS เอ้ยไม่ใช่พวก SOS อะไรเงี้ย คุณสามารถแต่ว่าความปลอดภัยเหตุฉุกเฉินตั้งรายชื่อฉุกเฉินได้ข้อมูลทางการแพทย์ที่แบบว่า กดไปนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย แบบเวลาสมมติว่าคุณประสบอุบัติเหตุใช่ไหมข้อมูลทางการแพทย์ก็จะแบบว่าสามารถบอกได้นะครับ เลือกกรุ๊ป B ใช่ มันจะมีอะไรอ่ะมีการแชร์ฉุกเฉิน มีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าหนึ่งในฟีเจอร์ที่ ชัดเจนก็คือ ตัวของ แจ้งเตือนแผ่นดินไหวซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่งเข้ามาหรือยังไงไม่รู้ เพราะตัวเองก็ไม่เคยเปิดมาก่อนหน้านี้ มันจะมีตัวนะครับการแจ้งเตือนแผ่นดินไหว ซึ่งเครื่องผมเปิดเป็น default เอาไว้หรือว่าผมเคยไปเปิดก่อนหน้านี้ตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็จะสามารถ รับเตือนนะครับเมื่อระบบตรวจพบแผ่นดินไหวในพื้นที่ใกล้เคียงคุณจะได้รับการแจ้งเตือนที่มีขนาดระยะห่างโดยประมาณ เริ่มต้นจากตำแหน่งของคุณ Android ใช้ตำแหน่งโดยประมาณของคุณเพื่อจัดส่งข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นดินไหวขนาด 4.5 ขึ้นไป นะซึ่งอันนี้คือแรงแล้วนะ 4.5 ที่เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงแผ่นดินไหว ตรวจจับโดย Check Alert นะครับเป็นเหมือนผู้ให้บริการในการตรวจนะ แล้วก็ Android ตำแหน่งอื่นๆทั้งหมดโปรดทราบบางพื้นที่ไม่รองรับการแจ้งเตือนแผ่นดินไหว บางครั้งการตรวจจับแผ่นดินไหวอาจจะตรวจจับไม่ได้ ค่าของขนาดและแรงสั่นสะเทือนที่ประมาณนั้นอาจมีข้อผิดพลาดอาจจะไม่ได้เป๊ะนะฮะ คุณอาจได้รับการแจ้งเตือนก่อนระหว่างหรือหลังเริ่มมีการสั่นสะเทือนนะ ซึ่งในนี้มันจะสามารถมีแบบว่าเทสได้นะครับว่าถ้าเกิดว่า มันจะขึ้นเป็นยังไงนะ เนี่ยนะถ้าสมมติว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับแผ่นดินไหวนะครับ มันก็จะขึ้นอะไรแบบนี้ขึ้นมา โทรศัพท์ผมเปิดสั่นอยู่นะฮะ แต่เสียงดังมากเลยนะ มันบอกว่าพอแล้วนะ โอเคแล้วก็สามารถจะไปเช็คการสาธิตได้นะครับอีกทีเนาะ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับเลื่อนมาหาในส่วนของแบบว่าพวกความปลอดภัยตำแหน่งแล้วมันจะอยู่ในเมนูอันนี้ ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินนะครับก็ลองเปิดดูได้นะครับ ผมเปิดไว้ถ้า จริงๆก็ ผมก็ว่าผมแนะนำนะให้เปิดหรือว่าเข้าไปดูนะครับอย่างน้อยเพิ่มข้อมูลทางการแพทย์ อย่างเช่นกรุ๊ปเลือดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่า แต่บางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนบางทีอ่ะ บางคนพวกคุณไม่พกบัตรประชาชนถูกไหม แต่โทรศัพท์ทุกคนจะอยู่ติดตัวนะครับเพราะนั้น ตรงนี้มันจะช่วยได้เวลาที่ ไม่ได้มีข้อมูลอื่นนอกจากโทรศัพท์มือถือของผู้ได้รับบาดเจ็บของคุณที่เป็นคุณเองนะครับลงไปนอนกองอยู่ข้างล่าง แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ บอกข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะ ก็ถ้ามีตรงนี้เวลากู้ชีพกู้ภัยหรือว่าไปที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเสียเลือดเยอะจะต้องใช้เลือดกรุ๊ปอะไรนะครับ อ่ะ มาถึงที่ว่าไม่มีการแจ้งเตือนคือ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ระบบนี้ที่ผมเพิ่งให้ดูไปไหมหรือว่ามันเป็น SMS แจ้งเตือนที่แบบหรือระบบแจ้งเตือนแบบอื่นที่มันทะลุทะลวง การแจ้งเตือน something คือ มันเหมือนเป็นฟีเจอร์ที่มันมีอยู่ในเครื่องแต่ว่าเครื่องแต่ละประเทศอ่ะมันอาจจะมีการปิดฟีเจอร์นั้นปิดฟีเจอร์นี้บ้างเพราะว่าก็จะไม่ได้ใช้ ก็จะไปเปิดทำไมแต่ว่ามันมีอยู่ในเครื่องนะแต่แค่โดนปิดอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงแต่ว่า มาเราไปหาเรื่องแซ่บๆในเรื่องนี้ต่อนะครับเพราะว่าเราก็ไปสืบต่อไปหาต่อไปค้นต่อนะครับก็ดูแหล่งข่าวหลายๆที่ก็ ข่าวออนไลน์นะ ก็พยายามดูหลายๆที่เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ ความแบบว่ามันมีความทับซ้อนกันนะก็น่าเชื่อถือมากขึ้นนะเนาะ เขาบอกว่าทางกสทช.จะทำการส่งข้อความไปอยู่แล้ว ว่าเป็นข้อความแจ้งเตือนอะไรเงี้ยเนาะเจาะกลุ่มพื้นที่กรุงเทพหรือตรงที่มีแผ่นดินไหว นะครับแต่ว่า เหมือนเขาจะต้องรอข้อความจาก สำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยถ้าผมจำผิดผมขอโทษนะ ย่อปภ.นะครับ เขาต้องรอตรงนั้นที่เป็นคนคอยดูแลคนคอยมอนิเตอร์แบบว่า ภัยพิบัติโดยรวมอะไรเงี้ย ว่าเอ้ยวิกฤตแล้วต้องส่งมานะก็ เหมือนเขาบอกกสทช.บอกก็รอทางปภ.ก็บอกว่าฉันก็ส่งนะ แล้วทางกสทช.ก็บอกว่า ได้ระบบเราไอ้ระบบที่บอกว่าจะทำก็ตั้งแต่ตอนกราดยิงตรงนู้นอ่ะ อาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ระบบไม่ค่อยดีเราก็ส่งไปได้ทีละ 200,000 เลขหมาย ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ส่งครั้งละ 200,000 จะต้องรออีกกี่นาทีถึงจะส่งอีกรอบนึงได้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้แบบเร็วๆมันก็จะ ได้เร็วใช่ไหมได้เยอะ ในไทยผมก็ไม่มีข้อมูลอีกก็สมมติว่าทุกคนมีคนละ1เครื่องอ่ะก็70กว่าล้านเลขหมายถูกปะ หักครึ่งนึงก็ได้เพราะว่าครึ่งประเทศที่มีแรงสั่นสะเทือนอีกครึ่งนึงไม่ค่อยมี ก็เท่าไหร่35ล้านอ่ะตีกลมๆแล้วกันนะถ้า 200,000 โอ้คำนวณยากเพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า 200,000 นะแล้วตอนหนึ่งรอบอะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็มีคนได้รับข้อความนะครับมีนะการกระทำตรงนี้เนี่ย take action ของเขาตรงเนี้ยมันส่งผลนะครับก็ ที่ผมเห็นก็จะมีของเพจเกมถูกบอกด้วยนะครับเขาก็เอามาแชร์ให้ฟังนะว่าเขาก็ได้รับข้อความนะครับจากทาง เนี่ยแหละระบบเตือนภัยเนี่ยนะครับ ตอน 3 ทุ่มกว่าๆ เหตุเกิดตอนบ่ายโมงถ้าผมดูเลขจากโหนกระแสก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายโมง 25บวกลบก่อนหน้านั้นอะไรสักหน่อยนะครับ ได้รับการแจ้งเตือน 3 ทุ่ม กว่าๆขอบคุณครับ ผมว่าในจังหวะนั้นนี่เขาหาที่นอนตรงสวนสาธารณะแล้วนะเขาคงไม่กลับบ้านแล้วถ้ามันอะไรยังไงอ่ะ เขาหาที่นอนกันแล้ว กรุงเทพเขาบอกเขาจัดหารถน้ำดื่มรถ สุขาเคลื่อนที่ให้แล้วแล้วก็ใครจะเป็นนอนตรงสวนสาธารณะถ้าพอจะมีอุปกรณ์ในการนอนตอนนั้นได้เขาอนุญาตอะไรเงี้ย ก็จำลองการเป็นคนไร้บ้านแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่า หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแบบแรงๆไปแล้วหนึ่งทีเนี่ยมันจะมีการเขย่าหรือการสั่นแรงๆแบบนั้นอีกไหมที่เราเรียกว่า after shock นะครับ ก็เป็นเรื่องอันตรายถ้าเกิดว่าโครงสร้างตึกมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ย แต่ถล่มอยู่ตึกเดียวนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ ก็แนะนำไปสืบสวนกันต่อนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันพังอยู่ตึกเดียวนะ ขนาดนายกยังวีนเลยว่าทำไมมันพังอยู่ตึกเดียวตึกอื่นไม่พัง ตึกร้าง ที่ โดนฟองสบู่เล่นนะครับทำให้มันตึกร้าง แผ่นดินไหวมายังเอามันไม่ลงเลยฮะ ผมก็เลยว่าตึกนี้มันสุดจริงนะครับก็อยู่เป็น location ถ่ายหนังผีต่อไปนะ เอาล่ะเรื่องราวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ถ้าคุณสามารถนะครับก็หนีไปเที่ยว นะฮะถ้าอยู่บ้านอยู่คอนโดไม่ปลอดภัยหนีไปเที่ยวที่อื่นก่อนนะครับลงมาทาง ตะวันตกใต้ๆหนีไปใต้เลยก็ได้นะครับก็ ช่วงนี้ไม่รู้ดิไม่แต่ถ้าแรงสั่นสะเทือนไม่ได้เกิดในอ่าวไทยเลยอย่างเงี้ยคืออย่าไปใต้เยอะถ้าใต้เยอะเราเคยมีประสบการณ์ว่ามันเคยมี คลื่นยักษ์สึนามิมาก่อนถูกไหม ก็ <laughs> อย่าลงไปเยอะนะครับก็เรามาจุมาเกาะกันอยู่ในจังหวัดที่ยาวที่สุดนะครับแล้วก็น่ารำคาญที่สุดอย่างประจวบกันก่อนนะ <sighs> ที่จริงๆแล้วอ่ะประเทศเรา คือหลายๆคนก็พูดนะว่าทำไมเราไม่ดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างญี่ปุ่นมีระบบนู่นระบบนี้ ผมต้องพูดตรงๆว่าญี่ปุ่นเขาไม่ได้โดนครั้งแรกญี่ปุ่นโดนมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวใต้ทะเลทำให้เกิดขึ้นยักษ์สึนามิ แผ่นแบบ คือภัยพิบัติเขาก็เกิดขึ้นเยอะเขาเคยสูญเสียไปเมื่อปี2011 ก็มีแบบเหตุสูญเสียครั้งใหญ่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบคุณโดนกระทำคุณเจ็บช้ำจากอะไรก็ตามอะที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขาจะไม่หาวิธีการป้องกันตัวเองเหรอถูกป่ะเขาก็ เขาต้องจัดการตัวเองแหละคือเมื่อเขาเกิดความสูญเสียโอเคเขาอาจจะสามารถสร้างกลับมาได้เร็ว recover ทุกอย่างได้เร็วแต่ สิ่งที่ดีที่สุดคือทำให้มันไม่สูญเสีย โครงสร้างบ้าน เขาต้องมีแบบ การรับรองเรื่องแรงแผ่นดินไหว นะ อะไรพวกนี้การออกแบบตามกฎหมายมันต้องรองรับเรื่องภัยพิบัติด้วยออกแบบตึกก็ต้อง มีการแบบว่าลงอะไรนะแบบเหมือนเสาเข็มหรือว่าคานรับแรงอะไรเงี้ย สำหรับพวกตึกใหญ่ๆอ่ะ ก็จะมีนะส่วนถ้าเป็นบ้านคนเนี่ย คือมันอาจจะไม่จำเป็นไงเพราะมันไม่ค่อยสูงมาก สองชั้นเนี้ยมันก็จะไม่สูงมากเวลาสั่นมันก็จะไม่ได้แบบโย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 แบบ ดิ้นเป็นแบบเยลลี่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามันจะเป็นแค่เล็กๆมันก็จะไม่ได้เขย่ามากนะ <sighs> ก็นั่นแหละญี่ปุ่นเขามีระบบคือเขาโดนมาหลายทีอ่ะญี่ปุ่น ก็ต้องกันตัวเองเกาหลีใต้ก็ เกาหลีใต้นี่จากพี่ชายแสนดีที่เขามีประสบการณ์ไปเที่ยวเขาบอกว่าเขาก็เคยเจออยู่ดีก็มีสัญญาณแจ้งเตือนจากโทรศัพท์เขา แบบทะลุทะลวง ก็คือเขาไม่ได้เปิดไว้แต่ว่ามันก็เตือนเองจากโทรศัพท์เขาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ เขาก็ได้รับการแจ้งเตือนเหมือนกันทั้งที่เขาเพิ่งบินไปเกาหลีใต้แล้วเขาก็แบบโทรศัพท์เขาก็ดังเลยเขาก็บอกก็ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปนะครับว่า ครั้งหน้า จะมีอะไรที่ดีกว่านี้เพิ่มเติมขึ้นไหมส่วนใครที่อยู่ในโซนที่มีเหตุก็ ดูเรื่องอาคารให้เรียบร้อยนะครับเช็คให้ดีเนาะก็ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นก็ คงต้องรีบเข้าและรีบออกนะครับไปเอาของจำเป็นเพราะว่า ถ้าคลิปนี้ออกไปนี่ก็น่าจะหลายวันแล้ว ถ้าคุณไม่สามารถออกไปอยู่ข้างนอกโดยที่แบบว่าไม่ได้เอาอะไรไปเลยถือไปแบบ โทรศัพท์เครื่องเดียวเงี้ยมันก็จะอยู่ยากนะแค่นอนก็ลำบากแล้วอาจจะต้องแบบหาอะไรผ้าห่มหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ท่านจะหยิบอะไรออกมานะแต่ว่า ก็หลายที่เท่าที่ดูหลังจากผ่านไป1วันนะครับก็หลายที่บอกว่าสามารถเข้าอาคารได้ แต่อาจจะมีการลงทะเบียนนิดหน่อยว่าเผื่อไว้ว่าเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆเหมือนเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าตึกถล่มขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า มีคนอยู่ข้างในกี่คนเพื่อจะบอกว่า จะได้ง่ายต่อการช่วยเหลือมั้ง จะมองในแง่ร้ายนะครับทำเอาไว้เพื่อการเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะดีกว่าปล่อยให้มันเกิดนะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับอย่าลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch Blue Sky นะครับมีอะไรก็จะไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะมีไลฟ์กันที่ Twitch ไม่ก็ TikTok นะครับแล้วแต่อารมณ์เนาะ วันนี้ก็คงไม่มีเรื่องอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ20กว่านาทีจะ30นาทีแล้ว ผิดหลักของบ่นเก่งไว้หน่อยนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัดตรงไหนออกเรื่องบ่นมัน ค่อนข้างกว้างนะมันมีหลายประเด็นมันมีหลายมุมว่า มันคือมันจะพูดว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งแรก ก็ใช่เพราะในชีวิตผมก็ไม่เคยเจอแผ่นดินไหวมาก่อน โชคดีที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในแถวนั้นเพื่อนเราปลอดภัย ก็นับเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็หวังว่าระบบการเตือนภัยแบบเจาะจงพื้นที่ จะสามารถใช้งานได้ดีนะครับหากเกิดเหตุอะไรที่จำเป็นต้องใช้ในครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าเหตุการณ์ยิงนะครับ แต่ขอร้องว่าเหตุการณ์ยิงอ่ะ อย่ามีเลยได้โปรด วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ